ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทย โรงเรียนบ้านทุ่งในไร่
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูอรวีทองมาก ครูโรงเรียนบ้านทุ่งในไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุราษฎร์ธานีเขต 3 ห้องเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มาเรียนรู้หลักภาษาน่ารู้กับครูหวานสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้น รอติดตามได้เลยค่ะ หลักภาษาน่ารู้กับครูหวานในวันนี้ มาพบกับเรื่อง มาตราแม่กกค่ะ
มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานท 4.1 เข้าใจธรรมชาติของภาษา และหลักภาษาไทย การเปลี่ยนแปลงของภาษา และพลังของภาษา ภูมิปัญญาทางภาษา และรักษาภาษาไทยไว้เป็นสมบัติของชาติ ตัวชี้วัด ป.3/1 เขียนสะกดคำ และบอกความหมายของคำ
ก่อนเข้าบทเรียนวันนี้ ครูหวานมีเพลงมาตราแม่กกมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อร้องและทำนองจากช่อง YouTube สื่อการเรียนการสอนของครูเจค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อร้องกันเลยค่ะ และนี่คือเนื้อร้องเพลงมาตราแม่กก เดี๋ยวครูหวานจะร้องเพลงมาตราแม่กก และให้นักเรียนร้องพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังที่ดังกังวาน คอระฆังที่ดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว ร้องกันได้ไหมคะเด็กๆ เพลงนี้นะคะจะทำให้นักเรียนรู้ว่ามาตราแม่กกมีตัวสะกดใดบ้างนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราร้องเพลงมาตราแม่กกจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ เกมที่ครูหวานเตรียมมาวันนี้นั่นก็คือเกม ใช่หรือไม่นะคะ ครูหวานเตรียมมาทั้งหมด 3 คำถามด้วยกันคำตอบตอบง่ายมากๆเลยค่ะนักเรียน แค่ตอบว่า ใช่ หรือไม่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับข้อที่ 1 กันเลยค่ะ
ข้อ 1 แม่กก คือคำที่มีกอไก่สะกด ใช่หรือไม่คะ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบใช่นะคะ ข้อ 2 แม่กก มีกอไก่เป็นตัวสะกดเพียงหนึ่งตัวใช่หรือไม่คะ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้ตอบไม่นะคะ ข้อ 3 ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกดในแม่กกใช่หรือไม่คะ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบใช่นะคะเด็กๆ เยี่ยมมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกมใช่หรือไม่ เด็กๆตอบถูกไหมคะ ใครตอบได้ 3 ข้อ เก่งมากเลยนะคะ เยี่ยมมาก ส่วนใครที่ยังตอบไม่ถูกต้อง ฝึกฝนต่อไปนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ
มาตราแม่กก คือคำที่มีกอเป็นตัวสะกดตรงตามมาตรา และมี ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ซึ่งออกเสียงเหมือนกอเป็นตัวสะกด
เรามาดูตัวอย่างคำที่สะกดด้วยกอไก่กันนะคะ คอก อ่านว่าคอก โยกเยก อ่านว่า โยกเยก ซึ่งกอไก่นะคะ เป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราตัวสะกดค่ะ ตัวที่สองสะกดด้วยขอไข่นะคะ ตัวเลข อ่านว่า ตัวเลข ประมุข อ่านว่า ประมุขคำทั้งสองคำนี้ใช้ขอไข่เป็นตัวสะกด แต่จะอ่านออกเสียงเหมือนตัวกอไก่สะกดค่ะ ตัวสะกดตัวต่อไปสะกดด้วยคอควายนะคะ มาเรียนรู้คำกันเลยค่ะ เชื้อโรค อ่านว่า เชื้อโรค พญานาค อ่านว่า พญานาค คำทั้งสองคำนี้สะกดด้วยคอควาย แต่จะออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดค่ะ และตัวสุดท้ายสะกดด้วยคอระฆังค่ะ ตัวอย่างคำหนึ่งคำคือคำว่าเมฆ อ่านว่าเมฆ คำว่าเมฆสะกดด้วยคอระฆัง ซึ่งอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะ
ตัวอย่างคำมาตราแม่กก กระติก กระแทก กระบอก ฉีก บันทึก เผือก ระลึก โลก ข้าศึก มะกอก ความรัก ตัวเลข เพาะปลูก ความสุข เชื้อโรค เมฆ โชคดี สามัคคี ประมุข สุนัข สุขใจ พญานาค ดอกรัก เลขหก
จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องมาตราแม่กกค่ะ นักเรียนจำไว้นะคะ มาตราแม่กกมีตัวสะกดทั้งหมด 4 ตัว ตัวที่ 1 คือกอไก่ เป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราตัวสะกด ส่วนตัวที่ 2 คือขอไข่ คอควาย และคอระฆัง 3 ตัวสะกดนี้อยู่ในมาตราแม่กก แต่จัดเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะเด็กๆ ให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนทบทวน เพื่อให้มีความแม่นยำในหลักภาษาให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปทบทวนบทเรียนโดยการทำแบบฝึกหัดค่ะ
อีก1นาทีนะคะ หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ นี่คือเฉลยแบบฝึกหัดคำทั้ง 10 คำในการเติมตัวสะกดมาตราแม่กกนะคะ ใครทำได้เต็มบ้างไหมคะ มีไหมคะ ส่งเสียงหน่อย เยี่ยมมากเลยค่ะ นักเรียนเยี่ยมมากทุกคนเลยนะคะ เก่งมากค่ะ ส่วนใครที่ยังทำถูกบ้างผิดบ้าง ขอให้ทบทวนบทเรียนและฝึกฝนต่อไปนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับห้องเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หลักภาษาน่ารู้กับครูหวานสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ